ว่าด้วยค่าตัวเจ็ดหลักของนางเอกแพรวธิดาของหมอลำเสียงวิหคนะคะ พี่น้องคะ ล่าสุดค่ะ ผู้จัดการของน้องแพรวธิดานะคะ ได้ออกมาโพสต์ค่ะ บอกว่าค่าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ของแพรวธิดานะคะ หลักเจ็ดจริงไหม นี่คือคำถามที่หลายคนพี่น้องคะ หลายคนก็ยังลังเลสงสัยว่า เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าแค่ทำให้เป็นกระแสเป็นประเด็นแค่นั้นนะคะ ล่าสุดค่ะ ผู้จัดการของแพรวธิดาเองนะคะ ได้ออกมาพูดหรือว่าออกมาโพสต์ ซึ่งการโพสต์ของผู้จัดการแพรวธิดาในครั้งนี้นะคะสิเป็นการโพสต์แบบชี้แจงชัดเจนว่าด้วยค่าตัวเจ็ดหลักของแพรวธิดาเป็นมา ค่าตัวพรีเซนเตอร์แพรวธิดาเจ็ดหลักจริงไหม นี่คือคำถามนะคะ คำตอบค่ะคือจริงค่ะ สำหรับสัญญา 1 ปีนะคะ สินค้าที่ว่าจ้างคืออาหาร เป็นลูกค้านะคะ คือคนที่ว่าจ้างนางเอกแพรวธิดานะคะ เป็นผู้ว่าจ้างจำหน่ายหรือว่าเป็นคู่ค้ากับ ที่เรารู้จักกันไปทั่วว่าเป็นร้านสะดวกซื้อเหรอคะพี่น้อง ที่ว่าจ้างน้องแพรวธิดาไปเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ นั่นก็คือร้านสะดวกซื้อ และร้านค้าขายปลีกนะคะ ขายของปลีกทั่วไปที่มีเราคุ้นตาดำเนินธุรกิจมากว่า 20 ปี มีสินค้าผ่านตาพวกเรามากมาย ได้มาทำการกับโรงงานผลิตอาหารเสริมเพื่อแตกไลธุรกิจอะพี่น้อง ขยายไร่ของธุรกิจชิ้นนี้นะคะพี่น้องคะ การดีลสัญญา ทีนี้มาพูดถึงการดีลสัญญานะคะ เริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 ซึ่งขณะนั้นนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่น้องแพรวธิดาเริ่มจะเข้ามาอยู่กับหมอลำเสียงวิหคแล้วนะคะ เป็นช่วงที่ตั้งแต่น้องเริ่มเป็นนางเอกประจำทีมงานใหม่ๆ ทางเจ้าของได้นำเสนอกับบริษัทคู่ค้านะคะ แล้วในช่วงนั้นค่ะ กระแสของน้องก็มาแรงอยู่ กระแสหมอลำก็มาดี ผ่านการอนุมัติเห็นชอบจากคู่ค้า จากนั้นจึงมาติดต่อกับน้องแพรวธิดา แต่แพรวธิดายังไม่ตกลงนะคะ ในตอนนั้นนะคะพี่น้อง แพรวธิดามีเงื่อนไขต่อรองว่า ถ้าจะจ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ ต้องเป็นสปอนเซอร์หลักให้วงเสียงวิหคก่อนค่ะ เพราะหนูมีโอกาส เพราะหนูมีโอกาสนี้ เพราะวงเสียงวิหคนะคะ ทางผู้ว่าจ้างนะคะ ก็ตกลงเป็นผู้สนับสนุนหลักตลอดฤดูกาลที่ 4 ปีของหมอลำเสียงวิหค และเราลำบนเวทีแสดงกับเวทีสตรีมไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะ ก็ค่อยตั้งใจฟัง ว่ามีสปอนเซอร์อะไรมั่ง เราจะเห็นสินค้าตัวที่น้องแพรวธิดาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ นี่คือการชี้แจงของผู้จัดการส่วนตัวของน้องแพรวนะคะพี่น้อง น้องจะเริ่มสัญญาคือ 1 พฤษภา 2567 ถึง 30 เมษายน 2568 อันนี้คือสัญญาที่ว่าจ้างกันไว้นะคะพี่น้องคะ แล้วส่วนของการเห็นโฆษณา คือตามสื่อหลักนะคะ สปอนเซอร์ tie-in ตามช่วงเวลาของการรายงานทีวีและช่องทางปกติการทำเป็นพรีเซนเตอร์ และแพรวธิดาจะอยู่บนกล่องของซอง หรือแพ็กเกจของสินค้าที่จำหน่ายตามช่องทางโมเดิร์นเทลด้วยค่ะ อดใจรอค่ะ จะได้เห็นแพรวธิดาออนแอร์ในช่วงโฆษณาของรายการข่าวทีวีและการทีวี และรายการทีวีอย่างแน่นอนค่ะ ของแท้เพิ่นว่าค่ะพี่น้องคะ ไม่มีการสร้างกระแส เพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่น้อง ได้มีคนก็มีหลายคอมเมนต์คือกันค่ะ เขามาบอกว่า เป็นเรื่องจริงจริงเหรอที่แพรวธิดาน่ะได้เป็นพรีเซนเตอร์เจ็ดหลัก เป็นการสร้างกระแสหรือเปล่า อันนี้คือคำตอบพี่น้องคะ ผู้จัดการได้ออกมาโพสต์แล้วชี้แจงแล้วนะคะ พี่น้องว่าเป็นเพิ่นได้ว่าจ้างหรือว่าจะทำสัญญากันมา ตอนที่น้องแพรวธิดาเพิ่นจะเริ่มเข้ามาทำงานในเสียงวิหค แต่ตอนนั้นน้องแพรวยังบ่ตกลงว่าสิทำตามสัญญา แล้วพอตั้งแต่ทางผู้ว่าจ้างได้ตกลงทำตามเงื่อนไขของแพรวธิดาที่ถ้าจะจ้างหนูต้องเป็น ไอ้ โอ้ย หนึ่ง สอง สาม ตามเงื่อนไขของแพรวธิดานะคะ บอกว่าถ้าสิจ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ ต้องเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับหมอลำเสียงวิหค เพราะว่าหนูมีทุกมื้อนี้ได้เพราะเสียงวิหคค่ะ แล้วเพิ่นก็ยอมทำตามสัญญาที่น้องแพรวได้เว้าไว้นะคะ พี่น้องคะ โอ้โห ถือว่าเป็นสัญญาณดีๆ พี่น้องคะ สำหรับคนที่บ่คันชัดเจน หรือว่ายังลังเลสงสัยว่าการที่ว่ามีน้องแพรวได้รับค่าโตเจ็ดหลักจริงบ่ นี่คือคำตอบที่ชัดเจนนะคะ พี่น้องคะ เพราะความที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่าง แต่โดดเด่นของแพรวธิดา เป็นนางเอกหมอลำที่ไม่เหมือนใคร และไม่ซ้ำใคร จึงได้รับการพิจารณาเลือกเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวนี้นะคะ ผู้จัดการจะพูดให้น้องเสมอว่า ไม่ต้องอายที่เป็นตัวเอง ไม่จำเป็นต้องไปเป็นนางเอกหมอลำตามแบบใคร ไม่ต้องไปเป็นเหมือนใคร ให้มันเป็นแบบที่เราเป็น จงเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด ในเวอร์ชั่นที่ตัวเองชอบ และจะมีคนให้ข้อมูล หรือให้คุณค่าที่เราเป็นตัวเราเสมอ ฝากเป็นกำลังใจให้นางเอกแพรวธิดาด้วยนะคะ นี่คือการยืนยันอย่างชัดเจนนะคะ จากผู้จัดการส่วนตัวแพรวธิดาค่ะ ว่าด้วยค่าตัวเจ็ดหลักจริงไหม ชัดเจนแล้วค่ะพี่น้อง ก็คือจริงค่ะ ค่ะ ขอให้แฟนคลับ FC นะคะ คนที่ลังเลสงสัยว่าจริงบ่จริง ก็คือชัดเจนแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ดีแล้วเราก็ยินดีทุกความสำเร็จ แล้วก็ยินดีกับน้องแพรวธิดาด้วยนะคะ ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หลักนะคะ แต่ว่าเป็นพรีเซนเตอร์ใด พ่อแม่พี่น้องรอติดตามว่าน้องแพรวธิดาสิออกมา เดี๋ยวก็เห็นเพิ่นว่าในช่องทางทีวีหรือว่าตามช่องโฆษณาอะไรต่างๆ มี เดี๋ยวเฮาก็เห็นค่ะ ไว้ให้น้องออกมาก่อนเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะรู้เอง รอชมค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไว้นะคะ สำหรับคนที่สงสัยค่ะ ตอนนี้คือชัดเจนแล้วนะคะ ฝากไว้พ่อแม่พี่น้อง ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ